ต้นนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับนิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่นอย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกันนะครับ จะเลือกรถยนต์ที่มันเหมาะกับเราสักคันหนึ่งนะมันก็ต้องเริ่มมาจากความชอบก่อนอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดู ค่าใช้จ่ายประจำที่จะต้องใช้กับมันใช่ไหมบางคนเลือกใช้รถเล็กก็เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับอะไหล่มันก็ถูกค่าบริการมันก็ถูกพรบมันก็ถูกประมาณเจ็ดร้อยกว่าแปดร้อยใช่ไหมฮะถ้าไปเล่นรถใหญ่ระดับเครื่องพันแปด สองพัน สองพันห้าร้อยขึ้นไปนี่พรบรายปีมันก็ประมาณพันกว่าบาทนะเนาะราคาน้ำมันอีกค่าซ่อมบำรุงมันแสดงมันก็แตกต่างกันตรงนี้แหละครับ สภาพดีทั้งภายนอกภายในเลยนะครับภายนอกนี่เท่าที่เห็นนี่ก็เรียกว่า ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลยนะส่วนภายในก็สะอาดเรียบร้อยดีมากๆนะครับริ้วรอยความเสื่อมโทรมของอายุการใช้งานรถก็ ถือว่าน้อยมากๆมาทรงนี้นี่สงสัยต้องเช็คเงินในบัญชีซะหน่อยแล้วนะเนี่ย เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู มันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับรถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ